ก๋วยเตี๋ยวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก หาจนพ้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยน้อยกาไก่แบบนี้ มาอยู่มาเลหลายปีมีบ่กี่ร้านที่แซ่บถึกปากจนดากแสบพันสิว่า ว่าไปแล้วแถวนี้ก็ป่าขี้แต่ก่อนตะกี้เฮ็ดงานแถวนี้บ่เคยย่างมาฮอดจอดแตร้านหมูกระทะเงืดเจ้าของเด้ก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นหมี่เส้นเล็กร้อยแปดพันเอ็ดพุ่นเด้เมนูอาหารร้านเขาเจ้าเปิดเบิ่งแล้วเมื่อกี้หลายแนวอยู่แต่ว่าข่อยมาเพื่อก๋วยเตี๋ยว
มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
คิดในใจฉันสิกินสักสิบถ้วย พอดีชีวิตบ่รวยเลยจบที่เลขเจ็ดอันนี้ก็ซอย รอบแรกฉันก็สั่งมาสี่ถ้ามันแซ่บดีฉันจังสิไปต่อแม่นบ่หมู่เจ้าว่า
แซ่บบักคักเด้อดูสู้
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
สดน้ำคำแรกถึงกับร้องจาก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 น้องเคยเห็นจากหรือเปล่า มึงจบโรงเรียนใดวะ ปาดมันแซ่บอีหลีเด้อจ้าผู้ใดมาได้ต้องมาลองเด้อถืกปากฉันมาคักว่าต้องปรุงหยังใส่แต่บักพริกคือจบเลยแซ่บแบบนี้ก็ต้องไปต่อ จะเอาอีกบ่พ่อใหญ่ข่อยสิสั่งเพิ่มตะกี้พ่อใหญ่กินหมูกระเทียมหมดไปหนึ่งจานบ่บ่บ่เอากินเลยว่าซาน
พี่เพิ่มอีกสามถ้วยนะคะ สาม
ตะกี้สันเป็นคนกินหลายตั้งแต่พ่อใหญ่ลดความอ้วนกระเพาะข่อยละแคบลงพ่อใหญ่นี่บ่พาข่อยกินข้าว
ขอกินแบบไม่ปรุงเลยไม่ปรุงก็แซ่บ น้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมนี่เนี่ย ไม่ต้องปรุงเนี่ย เอาสู น้ำซุปก็แซ่บ อืม มันมีพริกอยู่แล้วอ่ะ
อิ่มก่อนก็ไปบ่ถึงฝันสามถ้วยน้อยๆหนึ่งก็กินบ่ถึงสิบโอ้ย ฉันอิ่มน้ำโคกผู้ใดอยากมาก็พิมพ์คำว่า First Resident แต่ที่เห็นโดดเด่นคือหมูกระทะคนไทยกระป๋งเลยหมูกระทะคนไทยมา สาม สี่สองตึกนี่ล่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ เปิดบ่ายสองฮอดตีหนึ่งฟ้าวกินแม่อีหวึงพ่อใหญ่นั่งขึงตาถาแล้วแซ่บหลายน้ำก็บ่ให้เหลือ กินเพื่อผู้ใดอยากนำฝนกระรินปล่อยๆ นับหนึ่งบ่ถึงร้อยพ่อใหญ่นี่นั่งรับอีกแล้ว